สวัสดีทุกท่านครับจากช่องณวัฒน์อสังหาครับผม ช่วงนี้การเดินทางค่อนข้างจะลำบากครับเนื่องจากฝนดินฟ้าอากาศคาดเดาไม่ได้เลยการเดินทางลำบากนิดนึงครับผม วันนี้ผมจะพาท่านนะครับ ไปที่ตำบลบ้านแมอำเภอสันป่าตองจังหวัดเชียงใหม่มีนัดถ่ายทำคลิปครับผมส่วนถนนที่ผมวิ่งนะครับเป็นเส้นเลี่ยงเมืองเส้นสันป่าตองหางดงเส้นหนึ่งหนึ่งเก้าครับผมสำหรับคุณลูกค้าที่กำลังมองหาบ้านสวนเนี่ยเรียนเชิญครับผม มาถึงแล้วครับสวัสดีทุกท่านนะครับจากช่องณวัฒน์อสังหานา สำหรับท่านผู้ชมที่กำลังมองหาบ้านนะครับเป็นบ้านสวนเนี่ยโหเรียนเชิญเลยเจ้าของย้ายไปที่พิษณุโลกนะไม่มีเวลาดูแลนะครับ ส่วนภายในบ้านเนี่ยประกอบไปด้วยสองห้องนอนหนึ่งห้องน้ำและหนึ่งห้องครัวนะแล้วก็มีห้องครัวนอกบ้านนะครับแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนห้องนอนแล้วก็อาจจะทำเป็นที่เก็บของก็ได้นะเนี่ยนะเออผมอยู่ที่ตำบลบ้านแมอำเภอสันป่าตองจังหวัดเชียงใหม่แล้วก็ในส่วนของประตูทางเข้าตรงนี้นะครับ อยู่ที่สามเมตรเจ็ดสิบนะครับนี่นะ อ่ามีเพื่อนบ้านนะครับไม่เปี่ยวนะมีกำแพงรั้วรอบขอบชิดนะครับอ่าแล้วตรงนี้ก็เป็นในส่วนของเจ้าที่อ่าเจ้าของปลูกต้นไม้กล้วยไม้ไว้นะครับเอ่อสำหรับท่านผู้ชมที่กำลังมองหาบ้านในเรียนเชิญเลยแล้วก็ในส่วนของบ้านอ่าผมหันหลังนะครับด้านหน้าคือทิศใต้นะครับแล้วก็ด้านหน้าเนี่ยเอ่อเป็นในส่วนของมะม่วงนะอ่าส่วนลำไยเนี่ยทั้งหมดสี่สิบต้นนะ เนี่ยนะฮะมะม่วง กำลังออกเลยเพราะช่วงนี้ฝนกำลังลงเลยประมาณ สี่ห้า วันแล้วนะเดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมเนี่ยนะครับเดินชมในส่วนของสวนลำไยแล้วก็เราก็มาชมในสวนบ้านอายุบ้านเพียงแค่สิบสองปีเองนะ เนี่ยนะแล้วก็ในส่วนของลำไยนี่เลยฮะกำลังออกเลย เนี่ยนะ ติดลูกทุกต้นนะครับลำไยอายุลำไยเพียงแค่สิบสองปีเท่านั้นเอง อ่าส่วนความลึกนะครับ จากกำแพงด้านหน้านะ แล้วก็ไปชน อ่ารั้วท้ายแปลงเนี่ยนะฮะความลึกอยู่ที่หนึ่งร้อยยี่สิบเก้าเมตรนะส่วนกำแพงเพื่อนบ้านตรงนี้นะครับ อ่าแล้วก็มาชนในส่วนของ แนวรั้วของเราเนี่ยความกว้างอยู่ที่สามสิบเมตรนะเนี่ยนะครับรูปแปลงที่ดินนั้นเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้านะครับส่วนน้ำอ่ามีทั้งน้ำบาดาลแล้วก็มีประปาหมู่บ้านนะครับ อยู่ในหมู่บ้านใหญ่เลยครับผมนี่นะอันนี้ให้ชมในส่วนของ อ่าต้นลำไยนะเนี่ยนะ อายุลำไยเพียงแค่สิบสองปีเนี่ยติดลูกทุกต้นเลยนะครับ เนี่ยนะดูดิโอ้โห เออเจ้าของอายุเยอะแล้วนะครับอ่าคุณลูกก็เลยรับไปอยู่ที่พิษณุโลกนะครับเพิ่งจะย้ายไปประมาณเอ่อ สามสี่ เดือนเนี่ยนะฮะ อ่าไม่นานอ่าทีนี้ก็มีความประสงค์ที่ต้องการจะขายอ่าในส่วนของที่ดินแปลงนี้นะ อยู่ในหมู่บ้านใหญ่เลยแล้วการเดินทางเนี่ยนะครับโอ้ถือว่าสะดวกสบายมากๆเลยห่างจากตลาดสดอ่าแล้วก็ในส่วนของเทศบาลบ้านแม่เนี่ยเออใช้ระยะเวลาเพียงแค่สองนาทีเองนะไม่ไกลนะ เออเพราะเมื่อกี้นี้ผมก็เออจอดซื้อของที่ตลาดสดบ้านแม่นะแล้วก็ขับรถมาที่แปลงที่ดินเนี่ยนะฮะเพียงแค่สองนาทีเอง มีเพื่อนบ้านนะไม่เปี่ยวนะ นี่ พาท่านผู้ชมนะครับมาชมสวนนะคลิปนี้ก็อาจจะยาวนิดนึงนะ อ่าแต่ผมเชื่อว่าเป็นประโยชน์กับผู้ซื้อแน่นอน เนี่ยลำไยยังสาวอยู่เลยอายุเพียงแค่สิบสองปีเท่านั้นเองนะครับนี่นะ เนี่ยแล้วก็ไปสุดแนวรั้ว อันนี้คนสวนเอ่อเขาตัดหญ้ามาดูแลหญ้าแล้วก็ตัดหญ้านะเขาตัดมาถึงตรงนี้นะ อ่าแต่แปลงที่ดินของเราไปอีกนะครับ เขาตัดมาถึงตรงนี้นะแต่แปลงที่ดินของเราไปอีกนะไปชนแนวรั้วเลยด้านหลังนะครับ นี่นะ อ่าตรงนี้มีรั้วลวดหนามนะฝั่งนี้ก็จะมีรั้วลวดหนาม เนี่ยนะมีบริเวณรั้วรอบขอบชิดนะครับชัดเจนแล้วก็ส่วนในตรงนี้นะฮะเป็นเอ่อเงาะนะครับเนี่ยเป็นเงาะนี่ นี่ท่านผู้ชมชมเนี่ยนะเป็นเงาะนะ อ่ามีมะม่วงนะ อ่าประมาณห้าต้นนะแล้วก็มีเงาะหนึ่งต้นนะครับแล้วก็ภายในแปลงก็จะเป็นในส่วนของลำไยทั้งหมดสี่สิบต้นนะครับนี่นะส่วนความสูงจากระดับน้ำทะเลอยู่ที่สามร้อยสิบสองเมตรนะครับ เนี่ยให้ชมแนวรั้ว ฝั่งนู้นก็เป็นของเพื่อนบ้านนะ เนี่ยแนวรั้วลวดหนามเนี่ยนะครับเห็นไหม เนี่ยนะ ตรงก็ไปเลยรูปแปลงที่ดินเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้านะครับ นี่ อันนี้พามาชมในส่วนของสวนลำไยก่อนนะแล้วก็เดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมเนี่ยเข้าไปชมในส่วนของภายในบ้านนะครับ เอออายุบ้านเพียงแค่สิบสองปีเองนะครับนี่นะ เนี่ยตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของกล้วยนะ อ่าโอเคเดี๋ยวเราเออเข้าไปชมในส่วนของภายในบ้านกันครับผม อ่าเดิน จากในสวนลำไยนะครับ นี่พอเดินถัดมา อ่าเราก็จะพาท่านผู้ชมนะครับ ไปชมในส่วนของบ้าน อันนี้ผมแจ้งแล้วนะบ้านหันหน้าไปทางทิศใต้นะหมายความว่าผมหันหลังเข้าบ้านเนี่ยด้านหน้าคือทิศใต้นะส่วนความสูงจากระดับน้ำทะเลอยู่ที่สามร้อยสิบสองเมตรนะครับถือว่าปลอดภัยแน่นอน แล้วก็ส่วนตรงนี้นะครับ เป็นที่จอดรถนะความสูงสามเมตรนะ ด้านบนเป็นโครงเหล็กแล้วก็เป็นหลังคาเมทัลชีตนะครับนี่นะจอดรถใต้ชายคาแล้วก็ในส่วนของตรงนี้ ดูแล้วเจ้าของเพิ่งจะทำไปเองนะ ก็สามารถทำเป็นห้องนอนได้นะเนี่ยนะเออขนาดอยู่ที่สี่เมตรคูณ สองจุดเก้า เมตรนะครับ เนี่ยนะครับแล้วก็มีหน้าต่างสองบานเอ่อด้านบนจะเป็นฝ้าฉาบเรียบแล้วก็มีไฟซาลาเปานะครับด้านบน เนี่ยนะครับนี่ ก็จะประมาณนี้ เนี่ยนะทำเป็นห้องนอนได้เลย อันนี้เจ้าของเนี่ยเวลาแขกมาบางทีเขาก็ให้มาพักตรงนี้นะ เนี่ยนะฮะ แล้วก็มีการติดตั้งมุ้งลวดแล้วนะครับเรียบร้อยนะ นี่ นี่ก็จะประมาณนี้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราเข้าไปชมในส่วนของบ้านนะฮะที่เป็นหลังสีฟ้าเนี่ยนะครับ นี่นะเนื้อที่ใช้สอยของบ้านนะครับหลังนี้นะเออผมวัดจากฝั่งนู้นนะครับ มาถึงตรงนี้นะแล้วก็จากตรงเนี้ย ลึกเข้าไปตรงนู้นน่ะเนื้อที่ใช้สอยอยู่ที่หนึ่งร้อยสี่สิบตารางเมตรนะครับ นี่นะ แล้วก็กระเบื้องเจ้าของเลยใช้กระเบื้องสามสิบคูณสามสิบนะครับ เนี่ยตรงเนี้ยเราขับรถเข้ามาเราก็สามารถจอดรถตรงนี้ได้นะครับนี่นะ เนี่ยอันนั้นเป็นประตูหน้าบ้านนะครับแล้วก็เอ่อเป็นหมู่บ้านใหญ่เลยนะเป็นหมู่บ้านใหญ่เลยเอ่ออยู่ในแหล่งชุมชนนะครับไม่เปี่ยวนะแล้วก็การเดินทางไปเทศบาลไปตลาดสดเอ่อบ้านแม่เนี่ย เออใช้ระยะเวลาเพียงแค่สองนาทีเองอ่ะส่วนตรงนี้อ่ะแขกไปใครมาก็ อ่ามานั่งตรงนี้นะฮะนี่นะ อ่าแล้วก็ในส่วนของ อ่าบ้าน ประตูเป็นประตูบานสไลด์นะครับ นี่นะ อ่าแล้วก็มีการติดตั้ง มุ้งลวดเหล็กดัดเนี่ยนะ ปึ๊บอ่าประตูอีกหนึ่งชั้น เนี่ยนะครับ อ่าทีนี้พอเราเดินเข้ามา อ่าเราชมกระเบื้องก่อน เอ่อด้านในกระเบื้องสี่สิบคูณสี่สิบนะครับนี่นะ อ่าเป็นลายไม้นี่นะฮะสีน้ำตาลอ่อนๆเนี่ยนะครับอ่าส่วนเฟอร์นิเจอร์ที่เห็นเนี่ยผมสอบถามแล้วเจ้าของก็กำลังทยอยขนนะอ่าเพื่อที่จะไปอยู่ที่พิษณุโลกนะครับนี่นะส่วนความสูงจากพื้นถึงด้านบนเนี่ยอยู่ที่สามเมตรนะครับเนี่ยนะฮะ นี่แล้วก็มีการติดตั้งสังเกตดูหน้าต่าง มุ้งลวดเหล็กดัดเนี่ยติดตั้งแล้วนะครับเรียบร้อยนะเนี่ยนะครับ ปึ๊บในส่วนของภายในบ้านประกอบไปด้วยห้องนอนนะครับอ่าสองห้องนะครับ อ่าเรามาชมในส่วนของห้องนอนห้องที่หนึ่งก่อน อ่า สองจุดเก้า คูณ สองจุดแปด เมตร อ่าเนื่องจากว่าห้องนี้อ่าเจ้าของก็ไม่ได้มีคนพักนะอ่าเขาทำเป็นในส่วนของห้องเก็บของเนี่ยนะฮะ เนี่ยนะด้านบนจะเป็นฝ้า อ่าฝ้าแขวนเป็นฝ้าทีบาร์เนี่ยนะ นี่นะ แล้วก็มีการติดตั้ง มุ้งลวดตรงนี้นะฮะ กันยุงกันแมลงนะครับนี่นะ หน้าต่างก็จะเป็นในส่วนของบานเกล็ดนะครับแล้วก็ติดตั้งเหล็กดัดมุ้งลวดแล้วนะครับเรียบร้อยนะครับผมเนี่ยนะ อันนี้เป็นในส่วนของห้องนอนห้องที่หนึ่งนะ ทีนี้พออถัดมาทีนี้ในส่วนของห้องนอนใหญ่เนี่ยเจ้าของเขาไม่ได้ทิ้งกุญแจไว้ให้นะเนี่ยนะ เขาไม่ได้ทิ้งกุญแจไว้ให้ทีนี้ผมก็ลองวัดในส่วนของขนาดขนาดห้องนะครับออยู่ที่สี่เมตรคูณสี่เมตรนะครับสี่เมตรคูณสี่เมตรนะครับ อ่าอันนี้เป็นห้องนอนห้องที่สองนะครับ แล้วก็ในส่วนของห้องน้ำอ่ะเดินถัดมาฝั่งนี้จะเป็นห้องน้ำเออห้องน้ำขนาดใหญ่เลยนะห้องน้ำ ในส่วนของห้องน้ำ สองจุดสองคูณสองจุดแปด เมตร เนี่ยนะครับอ่ามีชักโครกนะ แล้วก็มีการติดตั้งเครื่องทำน้ำอุ่นแล้วนะครับเรียบร้อยนะครับนี่นะ ปึ๊บอ่าทีนี้พอถัดมาปุ๊บอ่าตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของ เอ่อ เอาโต๊ะมาตั้งเนี่ยก็จะเป็นที่รับประทานอาหารนะครับในโซนนี้เนี่ยนะแล้วก็เป็นเคาน์เตอร์ครัวฝั่งนี้อ่าส่วนซิงค์ล้างจานและเครื่องกรองน้ำอ่าอยู่ด้านนี้นะครับ เปิดน้ำดูไหลไหมโอ้ไหลไหลแรงด้วยครับ โอ้น้ำไหลยังแรงเลยโอ้สุดยอดเลย เนี่ยนะ เนี่ยตรงนี้ก็เป็นเคาน์เตอร์ครัว เนี่ยนะครับ แล้วก็ในส่วนของตรงนี้อ่ะกุญแจเขาไม่ได้ไขนะตรงนี้ก็ติดตั้งมุ้งลวดเหล็กดัดแล้วนะพอเดินออกไปปุ๊บตรงเนี้ยอ่าก็จะเป็นห้องครัวแล้วก็มีห้องน้ำนอกบ้านด้วยนะ อ่าโอเคเดี๋ยวเราไปชมในส่วนของห้องครัวแล้วก็ห้องน้ำนอกบ้านกัน อ่าภายในบ้านนี้เรียบร้อยนะครับอ่าประกอบไปด้วยสองห้องนอนห้องนอนที่หนึ่งห้องนอนที่สองแล้วก็ห้องน้ำแล้วก็ห้องครัวนะครับเรียบร้อยนะ เออภายในบ้านที่ผมสังเกตดูเนี่ยคือไม่ได้มีรอยรั่วหรือรอยร้าวนะครับนี่นะ อ่าก็สามารถอยู่ได้นะครับไม่ต้องปรับปรุงนะครับนอกจากว่าถ้าเราจะตกแต่งหมายความว่าเราทาสีเนี่ยมันก็จะดูใหม่ขึ้นเลยเนี่ยนะ นี่ก็จะประมาณนี้โอเค เราไปชมในส่วนของ ห้องน้ำเอ่อนอกบ้านแล้วก็ห้องครัว จากภายในตัวบ้านนะ เดิน เลาะออกมาเนี่ยตรงนี้เป็นกำแพงนะ อ่าแล้วก็ให้ท่านผู้ชมมาชมในส่วนของ นี่ซิงค์ล้างจาน นี่นะแล้วก็ข้างในจะเป็นห้องครัวโบราณเป็นเตาถ่าน แขกไปใครมาเนี่ยโหปิ้งย่างเนี่ยเหมาะเลยเนี่ยตรงนี้นะครับเป็นเตาถ่านนะแล้วก็ตรงนี้เป็นในส่วนของเคาน์เตอร์แล้วก็มีอ่างล้างจานอ่ะเรามาชมระบบน้ำ ไหลแรงมากนะถือว่าดีมากเลยเนี่ยดูดิ โอ้เหมาะเลยอย่างบางที่ไม่แรงอย่างเงี้ยบางที่โอ้โหไหล เบามากครับ อันนี้ส่วนของห้องครัว สองจุดสี่ คูณ ห้าจุดหนึ่ง เมตร สองจุดสี่ จากฝั่งนี้มานี่นะครับ ห้าจุดหนึ่ง จากฝั่งนู้นนะ มาชนนี่ ห้าจุดหนึ่ง เมตรนะครับแล้วก็ในส่วนของห้องน้ำนอกบ้านอ่าก็จะเป็นในส่วนของส้วมนั่งยอง หนึ่งจุดเก้า คูณ หนึ่งจุดเจ็ด เมตรนี่นะจะเป็นส้วมนั่งยอง เนี่ยนะก็จะประมาณนี้ เนี่ยนะครับ มาถือว่าสะดวกสบายมากๆเลยอ่าสำหรับท่านผู้ชมที่กำลังมองหาบ้านนะครับแล้วก็เดินทางไม่ไกลเออห่างจากตัวเมืองเชียงใหม่เนี่ย เออเพียงแค่ยี่สิบแปดกิโลเมตรนะห่างจากสนามบินเพียงแค่ยี่สิบห้ากิโลเมตรเท่านั้นนะครับแล้วก็ห่างจากอำเภอหางดงเพียงแค่สิบสองกิโลเมตรเท่านั้นนะครับเดี๋ยวผมจะให้ท่านผู้ชมนะครับชมในส่วนของหน้าบ้านอีกครั้งหนึ่งก่อนปิดคลิปแล้วเราไปชมในส่วนของภาพมุมสูงนะครับผม นี่นะเออส่วนการชมทรัพย์แจ้งล่วงหน้า วันถึงสองวันถือว่าจะเยี่ยมมากๆเลย อายุบ้าน สิบสอง ปีนะ บ้านหันหน้าไปทางทิศใต้ ความสูงจากระดับน้ำทะเลอยู่ที่ สามร้อยสิบสอง เมตรครับผม พิกัดอยู่ที่ตำบลบ้านแมอำเภอสันป่าตอง จังหวัดเชียงใหม่ครับผม นี่ให้ชมบ้านอีกครั้งหนึ่ง โอเคครับผม เดี๋ยวเราชมภาพมุมสูงเพื่อประกอบการตัดสินใจครับผม